ถ้าเป็น เรื่องเคล็ดการการทำเคล็ดเนี่ยนะฮะสิ่งที่จะต้องคำนึงถึงก็คือความสะอาด
ครับ อือหือ
ครับ เราควรจะดูแลรักษาเคล็ดทั้งหมดเนี่ยให้สะอาดอย่าให้มีฝุ่นจับ
อือหือ
แล้วก็อย่าให้แตกหักเสียหาย ซึ่งถ้าเกิดมีฝุ่นมีความแตกหักเสียหาย เคล็ดนั้นจะหมดสภาพทันที ครับซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องดูแล นะครับนอกจากนั้นแล้วก็รวมทั้ง สิ่งที่เราจะต้องทำอยู่เสมอก็คือในการตั้งวางเนี่ย นะเราจะต้องดูให้ดีว่าสถานที่นั้นเนี่ยมีแสงสว่าง ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นเพราะว่าการที่เน้นที่แสงสว่างเนี่ยนะครับ
อือหือ
ในทางฮวงจุ้ยเนี่ยจะพูดกันสั้นๆว่าคนเป็นเท่านั้นที่ต้องการแสงส่วนคนตายนั้นอยู่ในที่มืด ไม่ต้องมีแสงอะไร
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเรายังนะฮะต้องการที่จะมีชีวิต นะมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าไม่นิ่งสนิทเหมือนการตายแล้วเนี่ยเราก็ต้องอยู่ในที่ที่มีแสง
อือหือ
เคล็ดก็เหมือนกัน
อือหือ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกอันที่เราจะต้องคอยดูแลเอาไว้ ครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยทิศทางในการตั้งวางเนี่ยจะต้องแม่นยำ นะมันถึงจะประสบผล ครับเพราะฉะนั้นองศาที่บอกไปเนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องเอ่อประเมินให้ให้แน่นอนว่าองศาเนี่ย นะฮะมันได้หรือเปล่า เพราะว่าถ้ายิ่งแม่นยำได้เท่าไหร่ ผลมันก็เกิดขึ้นเร็วเท่านั้นครับ